สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับเราสองคนเป็นประจำในช่วง Auto Times นะครับก็ตลาดรถยนต์ครับ อย่างที่รับรู้รับทราบกันนะครับ ก็ค่อนข้างซบซึมพอสมควรนะครับจากไวรัสโควิด -19 นี่ย่างเข้ามาเดือนที่5นะครับเกือบครึ่งทางของปีแล้วนะครับ
ครับ ใช่
ยอดขายก็เป็นไปตามคาดนะครับ ยอดของเดือนพฤษภาคมนี้ก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มกรา กุมภามีนาเนี่ยตกอยู่
อือฮึ
70,000 60,000 คันต่อเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็เดือนเมษายน ก็เหลือ 30,000 กว่าคัน
เป็นตัวเลขที่ไม่อยากได้ยิน <laughs> ถือว่าหายไปเยอะเยอะมากนะครับเยอะมากเลย
แล้วเดือนพฤษภานี่ว่าไงฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคาดเดายากคาดเดายาก
คือจริงๆเนี่ยเอาชัดๆก่อนเลยแน่นอนว่าคนอาจจะไม่กล้าในการจับจ่ายใช้สอย
ใช่
นะอาจจะมีเงินอยู่มีเครดิต
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ดูบรรยากาศช่วงนี้แล้วคนก็ชอบพูดกันว่า ไม่ควรจะใช้เงินกับทรัพย์สินที่มีขนาดใหญ่หรือมีภาระผูกพันระยะยาว
ก็คือไม่ต้องการแบกภาระก้อนใหญ่นะครับเพราะก็ต้องยอมรับว่ารถยนต์เป็นสินค้าที่มีราคาสูงต่อให้เป็นรถที่ถูกที่สุดก็เถอะ
ครับ
ก็หลายแสนบาทอยู่นะเพราะฉะนั้นการที่ไปมีภาระที่ต้องแบกอยู่กับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยแน่นอนในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนบอกเอาตังค์เก็บในกระเป๋าก่อนดีกว่า
ครับ ก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ค่ายรถยนต์เขาคลอดแคมเปญต่างๆออกมาแต่อีกนิดนึงครับชัดเจนเลยว่าพอบรรยากาศเป็นแบบนี้แล้วก็จัดงานจัดกิจกรรมไม่ได้
ครับ ครับ
อย่างงานบางกอก International Motor Show เนี่ย ก็ต้องเลื่อนออกไปจากจัดปลายเดือนมีนาคม
ครับ
นะครับล่าสุดนี้ก็ขยับไปจัดเดือนกรกฎาคมนะครับก็ยังพอมีเวลาหายใจกันอยู่เดี๋ยวจะมาดูกันว่า
เลื่อนครั้งที่ 3
ปลดล็อกดาวน์ได้หรือเปล่าเลื่อนครั้งที่ 3นะครับแต่เนี่ยหลายค่ายเขาก็ยอมรับว่าพอไม่มีงาน
ใช่ครับผม
บางกอกมอเตอร์โชว์เนี่ย
อือฮึ
ยอดที่เขาควรจะได้จากงานนี้
อือฮึ
มันหายไปเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็พอ ก็แน่นอนสอดคล้องกันกับสถานการณ์โควิดเนี่ยคนไม่ไปเดินโชว์รูมอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เข้าโชว์รูมอยู่แล้วหรือจะไปออกอีเวนต์ตามห้างนี่ก็ไม่ได้นะฮะเบ็ดเสร็จเลย
อือฮึ อือฮึ ใช่ก็เลยมีเรื่องของการขายออนไลน์เกิดขึ้นเยอะในช่วงเวลานี้นะครับก็พยายามที่จะสื่อสารทุกช่องทาง ทางเว็บไซต์ทางไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่ขอให้ติดต่อได้นะครับ ก็เพื่อที่จะดึงให้คนเข้ามาซื้อนะบางค่ายก็จัดเหมือนมอเตอร์โชว์ออนไลน์มอเตอร์โชว์ไลฟ์ไปเลย
ครับ นั่งคุยกันเลยนะฮะ
นะฮะก็ช่วยนิดหน่อยผมว่าไม่เยอะหรอกนะครับมันแค่ทำให้เหมือนว่ามีการเคลื่อนไหว
มี movement นะ
ไม่อยู่นิ่งเท่านั้นเองนะครับ
แต่หนึ่งโปรโมชั่น
แต่ ครับ
แคมเปญแนวทางฮะ
อือฮึ
หนึ่งในแนวทางที่ทุกค่ายถึงวันนี้ต้องใช้คำว่าทุกค่ายรถยนต์แล้วนะครับใช้เหมือนกันหมด
ครับ
ก็คือ อาจจะต้องมีเงินดาวอยู่นะฮะแต่ยังไม่ต้องผ่อน
อ่า
3 เดือน 6 เดือนบางค่ายเนี่ยบอกไปผ่อนกันอีกทีเดือนมกราคม 2564 เลยฮะ
อือฮึก็เรียกว่าเป็นแคมเปญที่จับต้องได้
ครับ
นะครับอันนี้จับต้องได้เลยในแง่ของลูกค้านะครับเพราะว่าคุณจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายจะลดลงไปนะฮะแล้วก็ มันจะมี2แบบนะก็คือว่า1ก็คือทางบริษัทเนี่ยผ่อนให้เลยใช่ไหมฮะในช่วงปีนี้หรือว่าช่วงกี่เดือนก็แล้วแต่ที่อยู่ในแคมเปญกับ2ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยต้องผ่อนแต่ว่ายืดการผ่อนออกไปช่วงนี้ก็หายใจหายคอสะดวกนิดหนึ่งยังไม่ต้องผ่อนชำระในช่วงเวลานี้ก็เรียกง่ายๆว่าให้ลูกค้าจะสบายใจที่จะซื้อรถในช่วงเวลานี้คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆแค่มีเงินดาวน์เท่านั้นก็พอนะฮะ
ครับ แต่การที่คุณจะมีเงินดาวน์นะครับคุณก็ต้องมีเครดิตในการกู้ผ่าน
ครับ อือฮึ
นะครับสถาบันการเงินต่างๆนะคือคนที่จะผ่อนรถได้ในเงื่อนไขแบบนี้นะที่ค่ายรถเขาก็มองไว้แล้วนะครับว่าถ้าคุณจะต้องไม่ผ่อน6เดือนเนี่ยแต่ไม่ใช่คุณไม่มีความสามารถนะแค่คุณยังไม่รู้สึก
ใช่ ครับ อ่าฮะ
อยากใช้จ่ายก็เลยเอาตรงนี้มากระตุ้นแต่ตัวเครดิตของคุณเองเนี่ยยังไงก็ต้องผ่านยังไงอย่างน้อยก็ต้องมีดาว
ครับ ใช่
25% 30% น่ะ
อือฮึ
คือที่ผมต้องบอกว่า 25-30% เนี่ย ไฟแนนซ์เขาก็เข้มงวดมากขึ้นครับเอาละบางค่ายก็มีดาว
ใช่
0% หรือไม่ฟรีดาว
ครับ
ก็ว่าไปนะครับอันนั้นก็ต้องไปดู เรื่องของการที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์
ครับ
เขาไปคุยกับ Finance Leasing ยังไงครับแต่โดยหลักโดยปกติหรือ
อือฮึ
แบงก์ชาติเนี่ยนะฮะบอกว่ายังไงการกู้เงินเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือกู้เงินมาซื้อรถเนี่ยนะครับยังไงก็ควรมีเงินดาว
อืม
นะครับสัก 25%
ครับผม
นะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยเข้มงวดมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับยอด reject นะครับยอดปฏิเสธสินเชื่อเนี่ย ก็พุ่งถึง 50% เลยทีเดียวหมายความว่า100คนที่ยื่นกู้ไป
อืม ครับ
นะครับจะมีโอกาสผ่านแค่ 50% เท่านั้นเอง
ครับ
คือตรงนี้ครับทางสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆก็เข้มงวดมากขึ้นระดับหนึ่งแหละแต่ตัวผู้ที่ไปกู้เงินเองเนี่ย ศักยภาพทางการเงินด้อยลง
อือฮึ
นะเพราะเขาดูลึกไปถึงบริษัทที่ทำงาน
ครับ
เฮ้ยบริษัทที่คุณทำงานเนี่ยตอนนี้ work from home หรือเปล่า
อือฮึ
หยุดงานสลับวันทำงานหรือเปล่าหรือมีแนวโน้มคือยิ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะ
ครับ
การท่องเที่ยว
อือฮึ
นะฮะ รถเช่าต่างๆพวกนี้นะครับตรงนี้มีผลต่อการ อนุมัติสินเชื่อ
ครับผม
อาจจะไม่ผ่าน
ใช่ก็ง่ายๆคือบริษัทรถยนต์ก็พยายามที่จะหาวิธีการหาแคมเปญต่างๆพวกนี้ก็เหมือนว่าหว่านไว้ก่อนหาจำนวนเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ทางไฟแนนซ์ก็เป็นตัวกรองอีกทีหนึ่งนะครับรถยนต์หว่านแหลงไปเอาขึ้นมาไฟแนนซ์บอกให้ปลาตัวนี้เล็กไปปล่อยปล่อยไม่ผ่านประมาณนั้นนะครับแต่ก็ยังดีนะครับก็หมายความว่าทุกค่ายเนี่ยทุกบริษัททุกฝ่ายก็ต้องพยายามที่จะสรรหาลูกค้าหรือว่าหาช่องทางการขายให้ได้แต่ว่าถ้า reject 50% เนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาบอกว่า reject 30% คนตกใจนะเพราะปกติประมาณสัก 10-15% อันนี้คือภาวะปกติ
คือ100 คนเนี่ยผ่าน10คนผ่าน30คนขอไป100คนปฏิเสธสัก10 คน
ครับผม ใช่ อ่าฮะ
20คนนะ
ใช่ฮะ
พอรับได้
พอรับได้และช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันเคยขึ้นไปประมาณ30-35% คนบอกว่าเยอะมากแต่ถ้าวันนี้
ครับ
50% เนี่ยก็เยอะกว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มากเลยนะครับ
ครับแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับสินเชื่อคงค้างในธุรกิจค้าปลีกรถยนต์นะพี่อ้วน
ครับ
จนถึงวันนี้นะครับปีนี้เนี่ย สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็คือทะลุ 1 ล้านล้านเข้าไปแล้ว หมายถึงว่าการกู้ รถยนต์ของทุกคนทุกวันนี้ยังมีหนี้ยังต้องผ่อนกันอยู่เนี่ยเป็นสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยนะฮะยอดสะสมตรงนี้ครับทะลุ
ครับผม
1 ล้านล้านเข้าไปแล้วครับ
ก็ น่าตกใจนะครับเพราะว่าถือเป็นจำนวนเงินที่เยอะหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมาจากไหนเยอะแยะนะฮะเพราะว่าต้องเทียบกับรถกี่ล้านคันนะถึงจะมียอดตรงนี้นะครับมากกว่า1ล้านล้านบาทนะครับแต่ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันยอดสะสมมานานแล้วก็หลังๆเนี่ยบริษัทรถยนต์
ครับ
leasing ต่างๆจัดแคมเปญประมาณว่าผ่อน4ปีไม่พอ5ปีไม่พอ6ปีไม่พอ7ปี8ปีก็มีเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น
ครับ ใช่ยาวๆเลยนะ
หนี้ที่สะสมเข้ามาเยอะ
แล้วก็ฝากไว้นิดเดียวครับ กลุ่มรถยนต์ระดับหรู
ๆครับ
ตอนนี้ก็ลดโปรโมชั่นกันกระหน่ำแคมเปญกันสุดยอดเลยต้องบอกว่าทุกค่ายเลยนะครับทั้ง Mercedes-Benz BMW Audi
ครับ
เมื่อวานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ A5 ไปเนี่ยรุ่นใหม่ Minor Change นะครับหรือว่า Facelift เนี่ยราคาถูกกว่ารุ่นก่อนหน้า 600,000 700,000 บาท
ใช่ครับ
เปิดรุ่นใหม่แต่ราคาถูกกว่าเดิม
ออปชั่นเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
แต่ราคาถูกลงนะฮะ
ก็ไปดูครับทุกยี่ห้อเลยตอนนี้นะครับบริษัทผู้ผลิตรถหรูบริษัทรถหรูนะครับ
ครับ
ลดราคากันกระหน่ำจริงๆครับ